สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้อากาศร้อนร้อนมากเลยครับ ร้อนกันบ้างไหมครับ วันนี้ผมพูดตรงนะ ผมอาบน้ำมา3 รอบแล้วนะครับ ก็ยังร้อนอยู่นะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าสภาพอากาศ เมืองไทยตอนนี้โอ้โหมันร้อนสุดจริง ๆนะครับ พูดถึงอากาศร้อนแบบเนี้ย มันทำให้ผมนึกถึงอะไรไหมครับ คือเมื่อประมาณสักเกือบ10 ปีได้เนี่ย ผมได้พูดคุยกับคนคนหนึ่ง ซึ่งเขาเคย เป็นเขาเรียกอะไรนะ เคยเป็นนักโทษอยู่ในเรือนจำแต่พ้นโทษมาแล้วนะครับ ทำไมผมถึงนึกถึงเขาแล้วนึกถึงในช่วงที่อากาศร้อนนะครับ ลองคิดดูว่า คนที่เป็น นักโทษเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย เขาไม่ได้อิสระเหมือนอย่างเรานะครับ ก็คือ6 โมงเช้าเนี่ยเขาต้องตื่น ใช่ไหมแล้วก็ต้องมาเข้าห้องน้ำซึ่งมันไม่ใช่ห้องน้ำ ส่วนตัวอยู่แล้ว มันเป็นห้องน้ำรวมนะครับ แล้วนักโทษมีกี่คนนะครับ มี เยอะมากก็ต้องต่อแถวกันนะครับใช่ไหม เป็นล็อกล็อกล็อกเป็นแดนเนี่ยมันมีกี่คนล่ะครับ เป็น10เป็นร้อยอ่ะนะครับ อาจจะเป็นพันก็ได้ แต่ต้องมาต่อแถวกันยืนเรียงกันอาบน้ำซึ่ง ไม่ได้อาบ ตามใจชอบนะครับเขาก็มีเวลากำหนดใช่ไหม แล้วคิดดูว่าอาบเสร็จบางคนอาบไม่ทันก็ไม่ได้อาบนะครับ เท่าที่เขาเคยเล่าให้ผมฟังนะบางคนเนี่ยอาบไม่ทันก็ไม่ได้อาบนะครับ แล้วช่วงหน้าร้อนเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานมาก คือเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเราอย่าง เราเนี่ยนะครับ อย่างเราเนี่ยคนปกติเนี่ยยิ่งวันหยุดนะครับ เราจะอาบน้ำสักกี่รอบก็ได้นะครับ เราจะดับร้อนจะไปเดินตากแอร์ตรงไหนก็ได้นะครับ แต่คนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาทำไม่ได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่คือทำให้ผมนึกเลยอ่ะผมอยู่เนี่ยผมก็นึกถึงเขาขึ้นมาไง เพราะว่าเขาเคยเล่าถึงเรื่องเนี้ยนะครับ เรื่องที่ต้อง ไปอยู่ในเรือนจำแล้ว ต้องโทษ แต่เขาพ้น โทษมาแล้วล่ะแต่มาเล่าให้ผมฟัง แล้วช่วงหน้าร้อนเนี่ยทำให้ผมนึกถึงคำพูดเขานะครับ ซึ่งก็เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ทรมานมาก อย่างเราอยู่ข้างนอกเนี่ย เราอยากกินอะไรนะเราอยากกินอะไร อยากกินอาหารอร่อยๆอยากกินก๋วยเตี๋ยว อยากไปเที่ยวไหนเราไปได้โดยอิสระ แต่สำหรับคนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาทำไม่ได้ เขาต้องอยู่ในนั้น ลองเปรียบเทียบนะครับว่าเราลองขังตัวเองสัก2 วันนะไม่ต้องออกไปไหนอ่ะ อาจจะสั่งแก๊สสั่งอะไรก็ได้นะครับ สั่งอาหารมาให้ก็ได้ แต่คุณห้ามออกไปไหนอ่ะคุณจะรู้สึกยังไงนะครับ เอาแค่2 วันนะ พูดตรงๆนะอย่างผมเนี่ยครึ่งวันยังไม่ได้เลย มันคือเราออกไปไหนไม่ได้ไงลองคิดดูถ้าเราออกไปไหนไม่ได้เราต้องถูกกักบริเวณมันจะทรมานขนาดไหน แล้วยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนโอ้โหเราบางทีเนี่ย เราติดตามข่าวสารคนนอกใช่ไหมมีการที่สโตรกเสียชีวิตบ้างอะไรบ้างแต่เราไม่รู้ว่า นักโทษที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เรามองด้วยความที่เป็นมนุษยธรรมนะคือคนทุกคนน่ะ มันก็อยากมีอิสระมันก็อยากจะ ใช่ไหม เวลาร้อนๆคุณก็อยากอาบน้ำคุณก็อยากกินอาหารใช่ไหมอยากดูทีวีอยากดูอินเทอร์เน็ตอยากอะไรจะซึ่งในเรือนจำมันทำไม่ได้ 3 ทุ่มนี่ก็ต้องนอนแล้ว6 โมงก็ต้องรีบตื่นมาอาบน้ำซึ่งอาบได้ครั้งเดียวด้วยนะครับตอนเช้าแล้วก็ตอน กลางคืนอีกทีนึงก่อนนอนอีกทีนึงนะครับซึ่งเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าเราไม่สามารถเลือกได้ไงเฮ้ยฉันร้อนฉันจะอาบน้ำเฮ้ยฉันหิวฉันจะกินไอ้นี่ฉันกินไอ้นั่นนะครับมันทำไม่ได้นะ ทีนี้ก็ มันทำให้ผมฉุกคิดไงแล้วผมก็นึกอะไรอย่างหนึ่งนะครับนึกว่าคืออยากจะเตือนน่ะอยากจะเตือนคนที่ เป็นมิจฉาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแชร์ลูกโซ่แก๊งเงินบุญหรือว่า อาชีพอะไรที่ทำมาหากินไม่สุจริตเนี่ย ถ้าคุณต้องโทษขึ้นมาเนี่ย คุณจะเจอสภาพแบบนี้นะครับสภาพที่ไปไหนไม่ได้โดยเฉพาะยิ่งสภาพอากาศที่ร้อนจัดเนี่ยคุณอยากจะอาบน้ำคุณก็อาบไม่ได้คุณอยากจะติดต่อพูดคุยกันกับใครมันก็ไม่อิสระใช่ไหมครับคุณอยากจะกินอะไรคุณก็กินไม่ได้เหมือนใจนึกไปไหนก็ไปไม่ได้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าความชั่วอย่าทำเลยดีกว่า สำหรับคนที่ อันนี้พูดเตือนนะคนที่เป็นมิจฉาชีพนะครับ ถ้าคุณเลิกเถอะ ถ้าคุณไม่เลิกเนี่ย ผลกรรมมันจะตามสนอง ถึงแม้ว่าทุกวันเนี้ยนะครับผมทำเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยแชร์ลูกโซ่เพื่อเงินบุญเนี่ยถึงแม้วันนี้เนี่ยคุณยังไม่ถูกจับแต่วันข้างหน้าก็ไม่แน่ ถึงจุดหนึ่งคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย เขาจะตาสว่างแล้วเขาคงไม่ยอม นะอย่าคิดว่า จะรอดทุกครั้ง เพราะอะไรเพราะว่า ทุกวันนี้นะพูดถึงนะ อดีต เลขาธิการพรรคอดีตกรรมการบริหารพรรคการเมืองไม่เอ่ยชื่อแล้วกันก็ยังติดคุกอยู่ ใหญ่แค่ไหนก็ตามเนี่ยมันไม่มีหรอก ไม่มีเส้นไม่มีสายไม่มีอะไรที่จะทำให้พ้นคุกหรอกบางคนบอกว่าเฮ้ยแก๊งเงินบุญนี่มีผู้ใหญ่หนุนหลังมีอะไรมันไม่มีหรอกครับ แจ้งความ เอาผิดเนี่ยติดคุกแน่นอนถ้าเกิดว่าจะเอาเขาติดคุกเขาติดแน่นอนนะครับ ผมเจอมาหลายรายแล้วถูกจับถูกอะไรเนี่ยไม่มีผู้ใหญ่มาประกันตัว มีหลายรายเลยนะครับบางรายก็ยังติดคุกอยู่บางรายก็ จบชีวิตในคุกก็มีนะครับเส้นทางมิจฉาชีพ มัน ไม่มีอะไรดีหรอกครับคือ ถ้าไม่ติดคุกก็ต้องป่วยตายด้วยโรคร้ายนะและชีวิตจะไม่มีความสุขกับตัวกับใจส่วนคนที่ตกเป็นเหยื่อพวกแก๊ง18มงกุฎแก๊งอะไรเนี่ยนะครับ ฉุกใจคิดตาสว่างได้แล้ว อย่ายอมให้เขาหลอกต่อไปเลยนะครับ สงกรานต์นี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่จะบอกว่า เงินบุญ เลื่อนครับ ยังไงก็เลื่อนเพราะ เงินไม่มีจริงเป็นเรื่องหลอกลวง สวัสดีครับ